กลับมาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปดนะ วันนี้ขากลับก็ช้าอยู่ราวๆเก้านาทีนะฮะ แปดเก้านาทีนะครับ เกิด จี เอ คันเดิมนะครับ สี่ห้าห้าเก้านะฮะทำขบวนกลับนะครับวันนี้ น่าจะเป็นช่างเครื่องเต่านะฮะวันนี้ทำขบวน สี่หนึ่งแปด มานะครับวันนี้